มาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำ นอกจากจะเป็นหญิงเก่งมากความสามารถและมีชื่อเสียงทั้งในวงการเซเลบธุรกิจและฟุตบอลแล้ว สิ่งที่ไม่มีใครปฏิเสธได้เลย นั่นคือ ความสวยหน้าเด็กของมาดามแป้ง ที่หากบอกอายุไป รับประกันว่าไม่มีใครเชื่ออย่างแน่นอนครับ วันนี้ Siam Football Channel จะพาทุกท่านนั่ง time machine ย้อนไปราว ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้ว ไปพบกับน้องแป้ง สาวสวยสะพรั่ง หน้าตาน่ารักจิ้มลิ้ม ถึงขั้นถูกขนานนามให้เป็นหนึ่งในตำนานคนสวยแห่งรั้วจามจุรี เพราะสมัยที่น้องแป้งเรียนที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี รุ่นที่ สี่สิบสี่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เธอเป็นถึงดาวมหาวิทยาลัย ส่วนในวันรับปริญญาบัตรจบการศึกษา ก็มีกุหลาบ หนึ่งหมื่น ดอกส่งมาให้ แค่นี้ก็การันตีได้แล้วว่า น้องแป้ง สวย รวยเก่งและฮอตขนาดไหนครับ หากคุณชอบเสพคอนเทนต์แนวนี้แล้วแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ Channel Siam Football Channel ของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้จบแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ